Ultraman แปดสิบ Story Mode ครับผม
何でも願いを叶える壺に
เครียดเลยทีนี้
レッドキングのおもちゃをねだる子供たち。その子供たちの前になんと
ไอตัวนี้เจ้าปัญหาจัดเลยอะ
おもちゃではなく本物のレッドキングが現れた。
สัตว์ประหลาดจอมพลังเรดคิงครับผม
レッドキングを壺に返すのだ。
ทำไมผมถึงพูดว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดเจ้าปัญหาน่ะเหรอ จริงๆแล้ว ถ้าเล่นแบบปกติมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับผม แต่มันเป็นเจ้าปัญหาเพราะว่าทุก skill ของมันขนาดอยู่เฉยๆนะ แล้วก็คำรามอ่ะก็มี damage แล้ว เราเข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ เข้าไปใกล้ทีแล้วก็โดนสะกิดแล้วก็ล้มแล้ว ซึ่งมันจะเสียเวลาณจุดๆนี้มากเลยครับผม เกมนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเวลาด้วย เวลาเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือ ในด่านนี้เนี่ย มันจะมีตึกเจ้าปัญหา ตึกใหญ่มาก ขวางหน้าตึกที่มีไหอยู่ ลำบากเราที่ต้องจับน้องยัดเข้าไห เพราะว่าเราต้องทำลายตึกนั้นให้ได้ก่อนไง ถ้าเราไม่ทำลายตึกนั้นน้องก็เข้าไหไม่ได้นะครับผม และถ้าอยากได้แรง S ในด่านนี้ทำให้ Red King เลือดกระพริบให้ได้ และใช้ให้ครบสามลำแสง สุดยอดเลยจริงๆ แอบยากอยู่นะเนี่ย มา เข้ามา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 ใกล้ๆ ปิ้วปิ้วอุ้ย จะทำอะไร ชอบเล่นทีเผลอเหรอ ชอบยืนนิ่งๆ แล้วก็แบบรอจังหวะ ผมว่ามันรู้เหลี่ยมเรา มันรู้ว่าเราจะใช้หัวโมง เพราะงั้นมันเลยกดป้องกันได้ทัน ผมว่าเราจับแล้วก็กดตัว โอ ไปเลยดีกว่า ง่ายดี ชวด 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 สับลง เตะเข้าไป โมงเข้าไป แล้วก็หัวโมงอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันไม่ได้ก็ลูกข่างเหมือนเดิม ลูกข่างมหัศจรรย์เรียบร้อยครับผม โอเค เตะไปเรื่อยๆ เตะไปเรื่อยๆ หัวมง เฮ้ย ใช้เกียร์แดงไม่พอ เอาใหม่ เกียร์แดงต้องเยอะกว่านี้ มงเข้าไป โอเค แบบนั้น สวยจัด ผมว่าน้องตายแน่ๆ แต่ถึงน้องจะตาย มันก็กลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง และเราต้องทำให้เลือดมันลดครับผม เลือดลดนี่ก็คือเลือดต้องกระพริบนั่นแหละ มานี่มานี่มานี่ จับทุ่มลง เอาลงไปที่ตึกสีฟ้า เออ เป๊ะพอดี เหมือนมันจะคลั่งขึ้นนะ รู้สึกได้เลย ชวดชวด ชอบเล่นระยะเหรอเราอะหืมชอบเล่นระยะเหรอฮะ เข้าไปเข้าไป ไปอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงตึกนั้น เออ นั่นแหละ เข้าไปละ คือ ง่ายๆ
ミッション成功。
ทำลายตึกและเบียดน้องให้เข้าไปใกล้ ไอ้ตึกที่เป็นไห เข้าไปเรื่อยๆนะครับผม สงสัยเวลาคงไม่ได้ เลือดได้แล้วนะ เลือดเราได้ละ เยอะกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลานี่สิ เวลานี่เป็นอะไรที่แบบ อื้อหือ มันหยุดกันไม่ได้เลยจริงๆ เพราะงี้ไง เกมนี้มันมีความยากอยู่ตรงเวลานะครับผม ใครทำเวลาได้เป๊ะนี่ถือว่าแบบ โคตรฟลุก โคตรฟลุกจัดเลย หรือไม่ก็ถ้าคนนั้น คำนวณเรื่องเวลาเก่ง จับจังหวะเก่ง ผมว่าอันนั้นอะระดับ Legendary เลยโคตรสุดยอดเลยใครทำได้นะ แต่ได้แรง A นี่ก็ถือว่า เป็นอะไรที่เกินความคาดหมายไปเยอะมากเลยนะครับผม โอเค สำหรับด่านนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยากพอตัวอยู่เหมือนกันนะด่าน แปดสิบ นะ โอเค และเหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กดแชร์ กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายและเจอกัน